สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ยูราโมจิเหมือนเดิมนะ วันนี้นะ ก็จะมารีวิว skill นะครับผม คนน่าจะรู้กันมาเยอะแล้วแหละ มา มาเลยนะครับผม โอ้โหอุ้ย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  กระตุกกระตุกกระตุก เลยมา skill Z นะครับผม ไฟ เสียงโคตรดัง
ไม่ออกขมเลยนะ
โอเคนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยแต่ก็ช่างมันไปนะ
กินไม่ได้ มันมันขมทำไม
skill ที่สองนะครับ ก็จะมี สองแบบนะ อยู่บนพื้น แป๊บหนึ่ง หน้าจอยังขยายยาก กับ กับอยู่ตรง ตรงอากาศนะ กับบนพื้นนะ ตรงพื้นก็จะเป็นหนามใช่ไหม ตรงอากาศก็แป๊บเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไปกดผิด งั้นเรามารีวิว skill C กันก่อนเลยแล้วกัน นี่นะ นี่ โคตรเท่นะครับ ตุ้ม skill ชอบสุดแล้วเนี่ย skill เนี่ยชอบสุดละ บางทีภาพอาจจะเบลอๆนะ แต่ก็ ขออภัยนะครับ เพราะว่าแบบ คือโทรศัพท์แบบภาพมันเบลอโคตรเลยอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยบนอากาศก็เป็นอย่างนี้นะ skill X นะครับ ต่อไป skill V นะครับ โอเค มา ตุ้มโคตรเท่เลยทุกคน เท่เกิน แหลกกระตุกด้วยแหละ อุ้ย ว้าว โอเค ซึ่งโมจิ skill F นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
เวลาน้ำจิ้มอร่อยนะ
โคตรเท่เลยอะ
ครับ
skill นี้ผมชอบสุดแล้วนะ มันแว้นได้อะคือมันแว้นได้ นี่ แล้วก็ skill โมจิสามารถต่อยธรรมดาได้นะครับ แบบไม่ต้องเก็บ mastery อะไรก็ต่อยได้นะ นี่
โอเคเลยอ่ะ
นี่ฮะต่อยหนึ่งครั้งก็จะออกมาหนึ่งหมัด ครั้งที่สองก็จะออกมาหมัดหนึ่งแต่ว่ามาอีกข้างหนึ่ง ครั้งที่สามจะต่อยสองหมัดพร้อมกันนะ งงไหมเนี่ย โอเค ไม่น่างงนะ โอเคไป มาดู skill กันอีกรอบนะครับ
เขาขายหรือเขามาให้แล้วอ่ะ
skill Z
ไม่ได้ไม่ได้ทำขายใช่ไหม
เอ skill X นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดู skill C กันนะครับ แป๊บ รอมอนเกิดแป๊บ เฮ้ย ปิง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 
อืม
ปิงน่าดูเลย
แล้วไปรู้จักยังไงกันเนี่ย
สกิล C นะครับปึ๊บ ใช้ให้โดนศัตรูนะครับ หรืออยู่ใกล้ๆก็ได้ เดี๋ยวมันก็โดนเองนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ สกิล V ปล่อย ตูม คือตึงมาก
อือหือ
ต่อไปก็ ต่อธรรมดานะครับ แล้วก็สกิล F โอเค ประมาณนี้นะครับ โอ้ย
เติมได้
เราจะมาวัดดวงกันนะครับ จะได้ผลอะไรนะครับ มาเลย โอ้โห ดูชื่อแล้วน่าจะรู้นะ ลัมเบอร์ ผลนี้ก็ เรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับผลนี้นะครับ
อืม
แมบเรียบร้อย ผลไปคุยกับร่างมะม่วงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ก็กดติดตามให้ถึงหนึ่งร้อยก่อนนะ โอเค ตอนนี้แหลกมากครับ กระตุกด้วย โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย